เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที สบคเผยไทยไม่พบผู้ป่วยโควิดเพิ่มยอดสะสมคงที่ สามพันห้าร้อยหก รายหายดีแล้ว สามพันสามร้อยสี่สิบสอง รายยังคงรักษาตัวอยู่ หนึ่งร้อยห้า ราย สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนายกรัฐมนตรีขอบคุณเจ้าหน้าที่อดทนอดกลั้นต่อการชุมนุมฝากประชาชนยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจบอกชุมนุม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้โปรดติดตามตอนต่อไปลั่นปักหมุดถือว่าผิดกฎหมาย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีศรีสุวรรณยื่นกรมศิลป์เอาผิดม็อบตามมาตรา สามสิบสอง พรบโบราณสถานซึ่งมีโทษหนักสุดจำคุก สิบ ปี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีพลตำรวจเอกวิรชัยเดินหน้าฟ้องแปดตำรวจในฐานะคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงคดีคลิปเสียงศาลนัดฟังคำสั่ง ห้า ตุลาคมนี้ ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเลขาธิการสสช.ทศพรสิริสัมพันธ์เผยปรับแผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติเน้นดูแลเศรษฐกิจฐานรากลดผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup